ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาผัด อะไหล่กุ้งนะครับ กุ้งเอามาขังที่บ้านนะฮะ มันก็จะมี นิ่มๆตัวนิ่มนะฮะแล้วก็กินท่อนอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็มาแกะเอาดีๆใช้นะฮะหลังจากนั้นเราก็ใส่พริก กระเทียมนะฮะนี่ พริกขี้หนูแดงกับกระเทียมพริกไทย เลย นี่ผมผัดจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะดูสิ ผมว่ามันแฉะ กุ้งนะฮะ นี่ไซส์ใหญ่นะนี่ไซส์เจ็ดตัวโลแล้วเนี่ย แล้วดูมันกินกันเหลือเท่านี้ ใส่น้ำปลาดีนะฮะ แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดหนึ่ง ก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะ นี่ไฟมาแล้วเนี่ยได้จริงแค่นี้ก็พอนะมันสุกแล้วเอาเลยจริงๆผมจะไม่ใส่ลูกผมไม่ใส่ อืม อืมอร่อยเฉย นะครับให้หอมนิดนึงก็ใส่เหล้าจีนครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนกล่อมใส่เยอะไป นี่เท่านี้พอ โอ้โหผัดอะไรกุ้งเป็นไง ใบ โหระพาเอ้ยไม่ใช่ใบโหระพาใบยี่หร่านะครับ ยี่หร่ากับใบกะเพรานี่ฉีกเลยฉีก มันได้มีกลิ่นออก ผมทำแป๊บเดียวไวมากแล้วก็อร่อยด้วย อืมอือเอาครับเพื่อนๆตักใส่จานเลยฮะ หอมมากเนี่ย อือนี่เพื่อนๆ ผัดอะไรกุ้งนะครับเนี่ยไม่งั้นก็ทิ้งหมดนะฮะมันก็กินได้อยู่ เดี๋ยวผมมาชิมให้ดูแล้วกันเพื่อน